เรื่องของการตรวจวัดความเป็นอริยบุคคล วันนี้จะเอามาแจกให้พวกเราด้วย เพราะเผื่อพวกเราอยากได้อริยบุคคลกันแล้ว ฟังมาเนี่ยไม่อยากไปเกิดเป็นเดรัจฉานไม่อยากเกิดเป็นสัตว์นรก ไม่อยากไปท่องเที่ยวในสังสารวัฏอยากออกจากสังสารวัฏละ เอาตัวนี้ไปอ่านเลยนี่โยมคู่มือโสดาบันนะ จะเป็นโสดาบันต้องพกเล่มนี้เป็นคู่มือ นะ พยายามทำให้เล่มเนี่ยมันพกพาใส่กระเป๋าได้ง่ายๆ โยมจะได้ไม่ต้องพกหนังสือเล่มใหญ่ขนาดนี้นะ ในนี้จะมี พุทธวจนะที่ตรัสเกี่ยวกับโสดาบันไว้ ครบนะ จะมีประมาณ50กว่านัยยะที่เราสืบค้นได้ นะในฉบับสยามรัฐเนี่ย45เล่มเนี่ย โสดาบันดูยังไง โยมอาจจะมองโอ้โสดาบันคงจะสูงน่าดูเนี่ย แต่ถ้าไปดูแล้วเนี่ย ไม่ได้ไกลเกินเอื้อม นะ คุณสมบัติในนี้มีทั้งง่ายและทั้งยากเพราะว่าโสดาบันเนี่ยมีหลายระดับ โสดาบันมี3ระดับ พวกที่มีธรรมะเข้มข้นหน่อยก็เกิดอีกเพียงหนึ่งชาติ นะพวกเอกพีชี พวก เจือจางลงมาหน่อยก็ เรียกว่าโกลังโกละ กลับมาสู่สกุลอีก 2-3 คราว นะเข้ามาอยู่ในตระกูลมนุษย์เนี่ยอีก 2-3 ครั้ง อีกพวกนี้เรียกสักตะขัตตุปรามังเนี่ย <coughs> ก็คือ ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างอีก7ครั้งเทเวจะมนุษเสจะนะ แต่ผลที่สุดของทั้ง3พวกคือได้เป็นพระอรหันต์แน่นอน ไม่มีภพที่8ของโสดาบัน นะโสดาบันจะได้ความเป็นพระอรหันต์นะอย่างมากสุดเกิดอีกไม่เกิน7ครั้ง นี่ประโยชน์ของความเป็นโสดาบัน และโสดาบันจะพ้นแล้วจากอบายทุกติวินิบาตนรก ไม่ต้องไปเดินเล่นในนรกนะจบละ พอกันทีชาตินี้ใช่ไหม เราเกิดตายมาหลายครั้งแล้ว ร้องไห้อีก7ครั้ง นะ <laughs> ตอนนี้โสดาบันเป็นอย่างไร นะ พระศาสดาตรัสไว้เนี่ย นัยยะง่ายๆก็คือการมีศีลห้าบริบูรณ์ <coughs> 5ข้อเอง นะ โยมทำศีล5ข้อให้ดีแล้วบวกกับ การมีโสตาปัตยังคสี่ การมีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ แค่นี้โยมได้โสดาบันแล้วนะ มีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พลอย ก็พยายามรักษาให้ดีตรงนี้ <coughs> ทีนี้มั่นคงในพระรัตนตรัยเป็นอย่างไร นะ ออกจากห้องนี้ไปก็เขาสะกิดไปดูหมอก็ไป เขาสะกิดไปเปลี่ยนชื่อกันเถอะรู้สึกว่า ชื่อมันไม่เป็นมงคลเลยไปเหมือนกัน เอาไปเธอจะออกรถใช่ไหมดูฤกษ์หรือยังนะ น่ามีฤกษ์อีกแล้วทะเบียนสวยไหม <laughs> เลือกทะเบียนอีกแล้วตัวเลขเป็นมงคลนะ สีเป็นมงคลสีไม่ดีอะเธอเลือกไปแล้วทำยังไงอะหมอก็บอกไม่เป็นมงคลไม่เป็นไรติดสติ๊กเกอร์ไป จบทุกอย่างเรียบร้อย นะรถคันนี้สีแดง เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่มงคลตามแบบพระศาสดาของเรา นะ นั้น ถ้าใครยังถือสิ่งเหล่านี้อยู่เชื่อว่าโอ้มันให้ผลแน่นอนเนี่ยนั่นแสดงว่าเขายังมีความหวั่นไหวในพระรัตนตรัย นะ เพราะพระเจ้ายืนยันว่า กรรมและสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาล ไม่มีใครเป็นผู้คุ้มกฎบันดาลให้คนนี้เป็นอย่างนี้ให้คนนั้นเป็นมงคลไม่เป็นมงคลคนนี้จงเกิดอุบัติเหตุคนนี้จงรวย คนนี้จงป่วยคนนี้จงหายป่วยไม่มี นะอยู่ที่เหตุปัจจัย พระเจ้าบอกพวกเราทั้งหลายเนี่ยเป็นทายาทแห่ง ทายาทของกรรมนะมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย การกระทำทางกายวาจาจิตของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นแหละเป็นตัวส่งผล เห็นไหมเรากำลังเข้าใจผิดว่ามีสิ่งหนึ่งส่งผลแต่จริงๆแล้วการกระทำของเราเองเป็นตัวส่งผลนะ กายวาจาใจของเราเนี่ย ดังนั้นโสดาบันจึงละมิจฉาทิฏฐิสี่อย่างได้ คือมิจฉาทิฏฐิว่ากรรมและสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล 2. กรรมและสุขทุกข์เกิดจากตนเองบันดาล 3. กรรมและสุขทุกข์เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น 4. กรรมและสุขทุกข์เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ 4 ความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมด นะอยู่ในเล่มนี้โยมต้องลองไปอ่านดูนะ คิดว่าเกิดจากผู้อื่นบันดาลเนี่ยโยมก็พอจะเข้าใจได้ แต่ทีนี้พอบอกว่าแล้วไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลอ้าว ไม่ใช่ตนเองแล้วอะไรอีกอะใช่ไหม ก็ต้องไปดูเรื่องปฏิจจสมุปบาท นะปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเป็นการอธิบาย ว่าความเป็นตัวเราเนี่ย <coughs> มันไม่ใช่ตัวเรานะมันเป็นธาตุตามธรรมชาติ มีคนถามพระศาสดาบอกว่า สลายตนะเป็นของใคร นะ ผัสสะเป็นของใคร ลูกตาเป็นของใครโยมจมูกเป็นของใคร จมูกของเราหรือเปล่านะหูของเราหรือเปล่า นะตัดหูออกไปวางนี่หูของใครลืมไว้เนี่ยนะ มันใช่ของใครไหมเนี่ย <coughs> มันไม่มีของใครอยู่เห็นนะ พอเรามาดูนะมันไม่ใช่ของใครจริงๆนะดังนั้นในสายปฏิจจสมุปบาท พระเจ้าให้เห็นว่าเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น <coughs> ลองไปดูคำถามไหมที่คนก็ถามว่าผัสสะเป็นของใคร เวทนาเป็นของใครตัณหาเป็นของใครนะเราก็จะบอกว่าเธออยากไหมฉันอยากกินเธออยากกินไหมนะเธออยากไปดูหนังไหมเนี่ยความอยากของเธอของฉันเวทนาเธอสุขฉันสุขเธอทุกข์ฉันทุกข์มีหมดเลย มีเรามีฉันแต่ผู้เจ้าบอกคนนี้ถามผิดนะ แล้วเวลาโยมอ่านคำพุทธเจ้าโยมต้องอ่านดีๆนะเพราะพุทธเจ้าพูดละเอียดมากนะต้องแบบตั้งใจอ่านไม่งั้นจะไม่ค่อยรู้เรื่องโยมลองดูภาษาแบบนี้นะ <coughs> เขาถามว่าใครเล่าย่อมรู้สึกต่ออารมณ์นะอันอื่นมีอีกไหมลองดูอันอื่น ใครเล่าย่อมสัมผัส สัมผัสเป็นของใครโยมมักจะบอกเธอเห็นไหมนะฉันเห็นเนี่ยมีฉันเนี่ยเวลาสัมผัสนะเธอได้ยินไหมฉันได้ยินเนี่ยสัมผัสเป็นของใคร นะผู้เจ้าบอกว่าไง นั่นเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเป็นปัญหาเลยมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะ เราย่อมไม่กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้เพราะผู้เจ้าไม่เคยกล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสมันจึงเป็นปัญหาไม่ได้ ถ้าเราได้กล่าวว่าบุคคลย่อมสัมผัสดังนี้นั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาในข้อนี้ที่ควรถามขึ้นว่าก็ใครเล่าย่อมสัมผัสพระเจ้าข้า เห็นไหมอย่าเพิ่งเริ่มงงนะเนี่ยผู้เจ้าจะค่อยๆพูดค่อยๆพูดอย่างนี้นะต้องตั้งใจฟังดีๆนะ ก็เราไม่ได้กล่าวอย่างนั้นว่าถ้าผู้ใดจะพึงถามเราผู้ไม่ได้กล่าวอย่างนั้นเช่นนี้ว่า ผัสสะมีเพราะมีอะไรเป็นปัจจัยพระเจ้าข้าดังนี้แล้วนั่นแหละจึงจะเป็นปัญหาที่ควรแก่ความเป็นปัญหา คำเฉลยที่ควรเฉลยในปัญหาข้อนั้นย่อมมีว่าเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ดังนั้นผัสสะไม่ใช่ของใคร นะ แต่ต้องถามให้ถูกคำถามที่ถูกคือต้องถามว่าผัสสะเกิดจากอะไร นะ และผลที่ตามมาจากผัสสะนั้นมีอะไรเกิดตามมา นี่ถึงจะตอบได้ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือเพราะมีสลายตนะสลายตนะคืออะไรคืออายตนะภายใน6ภายนอก6เป็นเหตุ จึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะจึงมีเวทนา เวลาเราเห็นเราได้ยินก็ตามสิ่งที่จะตามมาในจิตของเราคือ เวทนาคือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆนะ โยมไปเดินห้างโยมก็ เจอโอ้เสื้อผ้าพอเห็น สวยอยากซื้ออีกแล้วใช่ไหม ตากระทบเสื้อ ผัสสะเห็นนะเกิดอะไรเวทนา พอใจพอพอใจปุ๊บเกิดตัณหาความอยาก พออยากแล้วมันต้องได้สิตังมีใช่ไหมจ่ายเงินซื้อปุ๊บยึดเลยเสื้อฉันแต่ก่อนเสื้อห้างใช่ไหม ผัสสะเกิดเวทนาตัณหาอุปทาน นี่คือธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น ธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้นอย่างนี้เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท นะ ชื่อมันแปลกๆหูนะโยมนะแต่มันคือตัวเรานี่แหละนะลองไปดูสายปฏิจจสมุปบาท นี่คือปฏิจจสมุปบาทลำดับเหตุของการเกิดขึ้นแห่งความตาย ทีนี้เรามาดูกลางๆสาย เราจะได้ตรวจง่ายๆก่อน ผัสสะเกิดเวทนาตัณหาอุปทานเรารู้จักแล้วเห็นนะเพราะเราเดินห้างกันประจำเราก็ตรวจสายปฏิจจะได้ เวลาสัมผัสทางจมูกนะ เดินผ่านร้านอาหาร หอมหอมหอมนะฮะเลี้ยวเข้าร้านนี้ดีกว่านะปฏิจจสมุปบาทเกิดละ สัมผัสเกิดเวทนาพอใจเกิดตัณหาความอยากได้นะ แต่ละอันแต่ละอันเนี่ย <coughs> ในปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเนี่ย มันประกอบด้วยอิทัปปัจจยตา เรา ได้ศัพท์ใหม่คำละอิทัปปัจจยตา แต่ละบรรทัดเนี่ยมันคืออิทัปปัจจยตา นะแต่ละบรรทัดเอามาประกอบกันปุ๊บเรียงร้อยต่อกันเป็นปฏิจจสมุปบาท เรียงร้อยต่อกันเพราะอะไรเพราะพออันนี้เกิดอันนี้มันจะเกิดไหลตามกันมาเลยไม่ขาดตอนอย่างนี้ <coughs> เช่นว่าอะไร โยมต้องทราบเรื่องอิทัปปัจจยตานิดหนึ่งแต่นี้ย้อนไปดูอิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดโยมจำให้แม่น นะ ถ้าจะสวดมนต์นะสาธยายธรรมให้สวดอิทัปปัจจยตานะอย่าลืมนะสวดสี่บรรทัดเองให้คล่อง อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปัชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เนี่ยสิ่งนี้สิ่งนี้มันคืออะไรเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้มันคืออะไร สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ไม่มีมันคืออะไรกลับไปดูปฏิจจสุบาทเมื่อกี้ <coughs> ดูสายที่ง่ายๆที่เราเข้าใจง่ายๆก่อน เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเห็นนะเมื่อสลายตนะคืออายตนะมีผัสสะย่อมมีจริงไหม เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าอายตนะไม่มีผัสสะจะไม่มีใช่ไหมถ้าลูกตาเราไม่มีผัสสะมีไม่ได้ เพราะความดับไปแห่งสลายตนะผัสสะจึงดับไปนะพอลงมาอีก เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีนี่เพราะผัสสะมีเวทนาจึงมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะเวทนาจึงเกิดขึ้น ถ้าผัสสะไม่มีเวทนาย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งผัสสะเวทนาจึงดับไป ลงมาอีก ถ้ามีเวทนาจึงมีตัณหาใช่ไหมเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าเวทนาไม่มีตัณหาย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งเวทนาตัณหาจึงดับไป โยมอยากดับตัณหาให้ดับที่เวทนา พอเกิดความพอใจ ปุ๊บโยมวางความพอใจทันที เช่นโยมอยากไปซื้อเสื้อ <coughs> พอโยมไปซื้อเสื้อปุ๊บโอ้ตาเห็นรูปพอใจเข้าไปดูใกล้ๆก็ดูไปพลิกไปพลิกมาโอ้เสื้อขาดเย็บไม่ดี หมดความพอใจเลยเห็นไหมอยากได้เกิดขึ้นไหม ไม่อยากได้นะความอยากดับไปทันทีเลยเพราะเห็นอาทีนวะคือโทษของมัน พระเจ้าจึงบัญญัติว่าบุคคลใดมาตามเห็นอาทีนวะของสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยคนนั้นจะละตัณหาได้ เห็นไหม จึงมีการพิจารณาอสุภะ นะความไม่งามของกายพิจารณาอาหารให้เป็นปฏิกูลพิจารณาความดับของอุเบกขาพิจารณาความดับของสุขของทุกข์นี่แหละโทษของมัน โยมเห็นโทษมันเรื่อยๆเห็นโทษเห็นโทษเห็นโทษ ที่สุดโยมจะคลายความอยากจากมันได้ นั่นคือโยมจะถอนอุปทานจากขันธ์ทั้งห้าได้นั่นเองเข้าใจไหมลำดับขั้นมันเป็นอย่างนี้ และนี้คือคุณสมบัติของผู้ที่เรียกว่าเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วง พวกเราทั้งหลายอยู่ในตึกรามบ้านช่องอยู่ในสิ่งที่สวยงามเรียกว่าเนื้อที่นอนจมบ่วงนะบ่วงคืออะไรรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าพอใจน่าปรารถนา แต่อยู่ในลักษณะท่าทางพร้อมที่จะกระโดดออกจากบ่วงคืออะไรนะ ก็คือผู้ที่รู้อัสสาทะรสอร่อย ของรูปเสียงกลิ่นรส รู้อาทินวะคือโทษของมัน และรู้นิสรณะ อุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งเหล่านั้นตามที่เป็นจริง ใครรู้สามอันนี้พระศาสดาบอกว่าเธอเป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงเพราะอยู่ในลักษณะท่าทางพร้อมที่จะกระโดดออกจากบ่วง นะ <coughs> เห็นไหมว่าคำพระผู้มีพระภาคเจ้าจะโยงใยกันหมดทุกพระสูตรสิ่งที่อาตมาเอามาบอกให้โยมเนี่ยเป็นพุทธวจนะทั้งหมด ไม่มีคำของอาจารย์คนไหนสาวกมีคำสอนไม่ได้ นะ คำสอนสาวกไม่มี นะมีแต่คำสอนศาสดานะ ถ้าสาวกเอาคำศาสดามาสอนแล้วบอกเป็นคำสอนตัวเองผู้เจ้าบอกเป็นมหาโจรชั้นเลิศประเภทที่สองในห้าจำพวกเรียกว่าขโมยธรรม นะ เพราะธรรมะผู้เจ้าประกาศเลยว่าเป็นของตถาคตนะ เราต้องบอกว่าธรรมะที่เราแสดงนั้นเป็นของพระพุทธเจ้า <coughs> ถ้าโยมไปดู ในสยามรัฐเนี่ย นะพระไตรปิฎกอันนี้ โยมจะเห็นว่าลูกศิษย์พุทธเจ้าเกือบทุกๆคนเนี่ยจะใช้คำตอบ จะตอบคำถามโดยคำพระศาสดา เช่นภารทวาชะเนี่ยพระมหากษัตริย์มาถามภารทวาชะถามปัญหามาปุ๊บภารทวาชะบอกพระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ถามปัญหาที่สองพระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ถามปัญหาที่สามพระตถาคตตรัสว่าอย่างนี้ ไม่บอกคำตัวเองไม่มี นะ เขาจะวิเคราะห์ว่าคำถามเนี่ยผู้เจ้าจัดตอบอะไรไว้เขาจะบอกคำนั้นไป นะ หลักการเดียวกันนี่คือหลักการของการถ่ายทอด ของสาวกในครั้งพุทธกาล อาตมาก็จะใช้หลักการนี้เหมือนกัน ดังนั้นเวลาโยมถามมาปุ๊บเนี่ยอาตมาจะบอกอ๋อผู้เจ้าตอบว่าอย่างนี้ และผู้เจ้าโยมจะทราบว่าตอบปัญหาของคนทั้งโลกไปหมดแล้ว นะ ตอบปัญหาของเทวดาของพรหมของมนุษย์ รู้กระทั่งมนุษย์ทั่วโลกเนี่ยมีความเห็น62แบบเรียกว่าทิฏฐิ62นะ พรหมคิดยังไงเทวดาคิดยังไงมนุษย์คิดยังไง เดรัจฉานคิดยังไง เช่นพวกสัตว์จำพวกวินิบาตเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่า มันคิดแต่การเคี้ยวกินกัน สัตว์ใหญ่มันจะกินสัตว์เล็ก ดังนั้นอกุศลในจิตมันจึงมีมากการที่จะเปลี่ยนภพภูมิของสัตว์พวกนี้ขึ้นมาสูงขึ้นเนี่ยจึงเกิดขึ้นได้ยาก เพราะมันมีแต่อกุศลในจิตอยู่ตลอดเวลาเห็นนะพุทธเจ้ารู้แม้ความคิดของสัตว์ทั้งหมดนะ ดังนั้นเราอาจจะเคยได้ยินคำพูดอีกคำว่า เลือกวิธีประพฤติปฏิบัติเนี่ยตามจริตของตนเอง พุทธเจ้าไม่เคยสอนอีกเรื่องนี้นะแก้ไขดีๆนะ พุทธเจ้าให้เลือกตามที่พระองค์สรรเสริญ ในพระสูตรที่ว่ามหาชนจะเดินตาม สิ่งที่พุทธเจ้าสรรเสริญเอาไว้ นะดังนั้นพุทธเจ้าในเมื่อรู้เนี่ยทุกคนความเห็นทุกคนหมดแล้วว่าเป็นยังไงอินทรีย์แก่กล้าบ้างอ่อนบ้างธุลีในดวงตามากบ้างน้อยบ้างปุ๊บเนี่ยพุทธเจ้าจะ ต้องสรรเสริญเอาไว้ว่ามรรควิธีไหนดีมหาชนจะได้เดินตามได้เพราะเจ้าตัวเราทุกคนก็ไม่รู้ว่า เรามีอินทรีย์แก่กล้ามากหรือน้อยแค่ไหน ดังนั้นอย่าไปเลือกตามความอยากตัณหาของเราไม่ใช่ต้องเลือกตามพระพุทธเจ้าเข้าใจไหมเป็นอย่างนี้ นะ เดี๋ยวจะบรรยายฝ่ายเดียวมีคำถามบ้างไหมเชิญ <laughs> ถามสดก็ได้นะหรือส่งกระดาษขึ้นมาก็ได้ นะ อยากให้พวกเราทราบอีกนิดนึงว่า พระไตรปิฎก สยามรัฐหรือพระไตรปิฎกทั่วไปทุกอันเนี่ย มันจะมีข้อมูลอยู่สองส่วน ข้อมูลส่วนหนึ่งคือคำพระศาสดาทั้งหมดที่เรียกว่าพุทธวจนะ ส่วนข้อมูลอีกส่วนหนึ่งคือคำที่แต่งขึ้นใหม่ นะ ดังนั้นอย่าไปศึกษาคำที่แต่งขึ้นใหม่นะ <coughs> เวลาศึกษาพระไตรปิฎกระวังดีๆข้อมูลในอีติปิฎกะเราก็บรรจุทั้ง พุทธวจนะ แล้วก็คำแต่งใหม่เข้าไปทั้งหมดใส่ไปทั้งก้อน เวลาโยมเสิร์ชหาคำใด ต้องตรวจสอบอีกชั้นหนึ่งด้วยว่าเป็นคำพระศาสดาหรือเปล่านะ แต่กำลังจะทำให้เป็นคำศาสดาล้วนๆออกมานะ นั่นคือหนังสือเล่มนี้นะพุทธวจนะเล่มนี้นี่นะ อันนี้เป็นเล่มที่หนาที่สุดนะเล่มนี้บางที่สุด อันนี้จะคัดแยกออกแล้วว่าอะไรเป็นคำพระพุทธเจ้าอะไรไม่ใช่ นะ ให้เหลือแต่คำพระศาสดา หนังสือนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษ คืออะไร คือมีเป็นหนังสือสองภาษา มีภาษาไทยและภาษาบาลี อยู่ในหน้าเดียวกัน นี่อยู่ในเล่มเดียวกัน ด้านซ้ายบาลีด้านขวาภาษาไทยทุกหน้าซ้ายบาลีขวาไทย นะ และหัวข้อตรงกันในคู่หน้าเดียวกัน ดังนั้นโยมเวลาสงสัย คำบาลีหรือคำไทยโยมก็เชื่อมโยงกันได้ นะ ก็จะเป็นการเรียนรู้ภาษาบาลีไปด้วยในตัว และทำให้โยมสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ทันที นะ ในนี้ทั้งหมดจะเป็น พุทธวจนะทั้งหมดคำศาสดาของเราเอง เนี่ยโยมเฉลิมฉลอง ด้วยการศึกษาตรงนี้ นะข้อมูลที่ถูกต้อง อาตมายังคิดว่าต่อไปมันจะมาแทนพระไตรปิฎกพวกนี้ทั้งหมดเลย จริงๆงานนี้ที่ทำเนี่ยมันต้องเป็นงานระดับชาติ นะที่มาทำแต่ตอนนี้ยังไม่มีใครทำเราก็ทำไปก่อนนะ คำถาม ระดับของโสดาบันทั้งสามระดับต้องมีคุณสมบัติอย่างไร พระเจ้าไม่ได้แบ่งไว้ นะ บอกคลุมๆเลยว่าโสดาบันเฉยๆนะ ก็เลยไม่มีการชี้ชัดว่าเอกพีชีต้องมีคุณสมบัติอย่างนี้โกลังโกละต้องอย่างนี้ บอกแต่ภาพรวมคือโสดาบัน จะต้องมีคุณสมบัตินะทั้ง54นัยยะเนี่ยนัยยะใดนัยยะหนึ่ง แต่อาตมาก็พยายามจะ ชี้ให้โยมเห็นแง่มุมในตรงนี้ ว่าพวกที่เกิดหนึ่งชาติเนี่ยโสดาบันเอกพีชีน่าจะมีคุณธรรมอะไรที่ลึกซึ้งหน่อยใช่ไหม ก็เลยมาดูเนี่ยใน54 50กว่านัยยะของโสดาบันเนี่ย เรื่องที่ ยากๆนัยยะที่ยากๆเช่นว่า ญาณวัตถุ44ญาณวัตถุ77การเห็นปฏิจจสุบาทสายปฏิจจเมื่อกี้ โดยนัยยะอริยสัจสี่ เช่นเห็นเวทนารู้จักเวทนารู้จักเหตุเกิดรู้จักความดับรู้จักวิธีดับ รู้จักตัณหารู้จักเหตุเกิดจากความดับรู้จักวิธีดับนะ อันนี้เรียกว่าญาณวัตถุ44เห็นแต่ละสายของปฏิจจ นะในสี่อาการ นะทุกสาย สายใดสายหนึ่งก็ได้ บุคคลกลุ่มนี้น่าจะเป็นโสดาบันประเภทเอกพีชี ซึ่งต่างจากพวกที่มีคุณสมบัติเช่น เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างไม่หวั่นไหวพวกนี้ก็โสดาบันแล้วนะ แต่แหมดูมันเหมือนจืดจางเหลือเกินนะ อีกอันหนึ่งก็เช่นว่า เข้าใจในเรื่องกรรมเรื่องมิจฉาทิฏฐิในเรื่องกรรมสี่อย่าง นะ แล้วละมิจฉาทิฏฐิสี่อย่างในเรื่องกรรมได้ซึ่งอาตมาว่าเรื่องกรรมนี้ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันนะ โยมจะเข้าใจว่ากรรมไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลตนเองบันดาล ทั้งตนเองผู้อื่นหรือเกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุโยมก็ต้องเข้าใจปฏิจจสมุปบาทมาเป็นอย่างดีพอสมควรเหมือนกัน นะ อาตมาก็พิจารณาเองว่ากลุ่มโสดาบันพวกนี้น่าจะได้เป็นเอกพีชี นี่คือยากสุดละ หรือพวกที่ละปุพพันตานุทิฏฐิอปรันตานุทิฏฐิได้ คือความเห็นที่ปรารภขันธ์ในเบื้องต้นและเบื้องปลาย โสดาบันพวกนี้ไม่อยากไปรู้อดีตอนาคตละ เพราะอดีตหรืออนาคตที่เกิดขึ้นก็ล้วนเป็นขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ ขันธ์ห้าในปัจจุบันก็กำลังถ่ายถอนความยึดมั่นถือมั่น จะสนใจอะไรกับขันธ์ห้าอันเป็นอดีตและขันธ์ห้าอันเป็นอนาคตไม่สนใจแล้ว นะ นี่ก็โสดาบัน พวกนี้น่าจะเป็นเอกพีชีหรือโกลังโกละนะ นี่ก็ประเมินให้เฉยๆนะ อันนี้ไม่ได้มีในพุทธวจนะแต่ประเมินภายใต้คำสอนของพระองค์ แต่โสดาบันให้ได้อริยบุคคลเบื้องต้น
อาจารย์ครับขอโอกาสถามครับ
เชิญ
ถามว่าถ้าเราได้โสดาบันแล้วอะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเราได้แล้ว
รู้ได้ยังไงว่าเราได้แล้วก็คือ เราไปดูคุณสมบัติ ของโสดาบันที่ว่าศีลห้าบริบูรณ์ นะ ศีลห้าบริบูรณ์เนี่ย อาตมาจะรู้ไหมว่าโยมศีลห้าบริบูรณ์คงไม่รู้นะ คนนี้ศีลห้าบริบูรณ์ไม่รู้ ดังนั้นทุกคนต้องรู้ตัวเอง ตกเย็นเราระลึกขึ้นได้ไหมว่าทั้งวันนี่ฆ่าสัตว์มากี่ตัวแล้วเนี่ยนะ ไปขโมยของใครมาบ้างนะ ไปโกหกดื่มสุราบ้างหรือเปล่าเรารู้เองอะโยม ถ้าโยมบริสุทธิ์ผุดผ่องเลยนะไม่ผิดเลยเนี่ยเราก็รู้ตัวเองนึกขึ้นนึกไม่ออกเลยว่าเราไปเคยผิดศีลห้าตรงไหนนึกไม่ออกจริงๆอย่างเนี้ยนะ นะได้ไปละหนึ่งนะ และความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นเลยนะ ไม่มีใครดึงศรัทธาโยมไปจากพระพุทธเจ้าได้ นะดังนั้นจะให้โยมไปบูชาเทพองค์นี้เทวดาองค์นี้ นะอันนั้นอันนี้โยมไม่เอาละบอกพระเจ้าฉันเก่งสุดเนี่ย นะ เวลาพวกสมณพราหมณ์ในอินเดียเนี่ยเขาบูชาเทพเขาน่ะเขาบูชาไฟเนี่ย โยมเอาน้ำไปให้เขาบูชาเขาบูชาไหมไม่สนใจครับไฟฉันดีที่สุดฉันเชื่อไฟฉันอย่างเดียว ไอ้พวกเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันเย็นให้มันไปบูชาไฟมันก็ไม่เอามันเอาลงอาบน้ำดีกว่าลงแม่น้ำคงคาเนี่ยเปียกทั้งตัวเนี่ยบริสุทธิ์แล้ว เขาไม่เชื่ออย่างอื่นเลยเขาเชื่ออันเนี้ยใช้ได้แน่นอน ถ้าโยมปักใจเชื่อพระพุทธเจ้าแน่นอนคำสอนท่านแน่นอนไม่มีผิด นะอย่างเนี้ย ไม่หวั่นไหว แล้วถามว่าใครจะไปรู้ว่าโยมไม่หวั่นไหวหรือไม่หวั่นไหว นะโยมรู้เองเราเอง นะ ขับรถผ่านต้นไม้ใหญ่ผ้าสามสีผูกกันมีสารเพียงตาต้องบีบแต่ปิ้นปิ้น สักหน่อยนะเห็นเขาบีบกันหวั่นไหวไหมนะ เอ้ยอีก3 เดือนนะหมอเขาทักว่าเธอเนี่ยมีดวงอย่างนี้นี่จะเสียชีวิตนะหวั่นไหวไหม ไม่สนใจ นะ เชื่อมั่นในกรรม เนี่ย ความมั่นคงขนาดเนี้ย <coughs> ที่พระเจ้าเปรียบโสดาบัน มั่นคงเหมือนเสาหินยาว16 ศอกฝังลึกลงในดิน8 ศอกโผล่ขึ้นมา8 ศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้ง4ทิศฉันใด พระโสดาบันก็มีจิตอย่างนั้นเหมือนกัน จะให้โยมไปนับถืออย่างอื่นไม่เอาแล้ว ดังนั้นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ของโสดาบันนะมีในนี้ จะไม่เวียนไปนับถือศาสดาอื่นไม่มีศาสดาอื่นนอกจากพระพุทธเจ้ามั่นคงเป๊ะ นะ <laughs> ไม่หวั่นไหวเนี่ยโสดาบันแล้วโยมเห็นไหม นี่ยังไม่ต้องมีฤทธิ์เลยนะได้อะไรทุกคนเลยนะยังไม่พูดเรื่องฤทธิ์กันเลยนะ
<laughs>